ตอนนี้ผมอยู่ที่บูธ Hyundai นะครับ ภายในงาน Big Motor Sale สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ที่จัดขึ้นนะ อาคาร Bitec บางนานะครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ หนึ่ง กันยายนนี้นะฮะผมแวะมาที่บูธของ Hyundai นะครับ นี่เรามาดูรถมีมากมายเลยมาทุกรุ่นเลยนะครับ Stargrazer นะครับ Santa Fe ก็มานะ รุ่นเด่นของบูธเขานะที่เขาเอามาจอดด้านหน้าเลยอยากให้ดูนะครับ ต้องบอกว่าตัวที่เป็น Hyundai Creta Alpha นะครับ ไม่ได้มีเฉพาะสี Matte Black นะครับ ตัวนี้จะมีตัวที่เป็นสี Silver Matte ด้วยนะครับ ก็คือตัวที่เป็นสีน้ำสีเงินด้านนะต้องบอกเป็นสีเงินด้านนะครับ ต้องบอกว่าถ้าเป็นรถสีโรงงานในประเทศไทยครับจะหายากนะครับ ที่จะเป็นสีดำด้านหรือสีเงินด้านแบบนี้นะ เพราะอะไร เพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นสีดำเงา สีเงินเงาทั้งนั้นเลยนะครับ แต่ว่าสำหรับตัวฮุนไดแล้วเนี่ยเขาให้ความพิเศษมานี่คือสีพิเศษเลยนะครับ หายากมากๆครับ เป็นตัว Hyundai Creta Alpha ครับ Alpha ไงนี่มาดูข้างในนี่ก็จะมีตรา Alpha ให้ด้วยนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับอ่านี่ดูตัวเบาะซะก่อนนะครับ มีตรา Alpha ตรงนี้มาให้นะครับ แล้วก็ตัวเบาะเป็นเบาะหนังนะครับ แต่ว่าแม่เสียดายยังเป็นเบาะแบบธรรมดาอยู่นะนี่แต่ว่าตัวหนังนี่ก็จะเป็นหนังสังเคราะห์นะครับ ข้างในมีความสวยงามครับ แล้วก็ตัวเครื่องเสียงนะครับนี่เขาใส่มาเป็นของ Bose ด้วยนะครับ นี่ฮะเป็นของ Bose นะเสียงดีหรือเปล่าเอาจริงผมยังไม่ได้ทดสอบนะว่าเสียงดีมากขนาดไหน แต่ว่าคำว่า Bose ใส่เข้ามามันก็จะมีความระดับหนึ่งอ่ะต้องบอกเลยว่าระดับหนึ่งเลยนะ ตัวเครื่องยนต์ใช้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ สามารถนั่งได้ ห้า ที่นั่งนะ นี่ขนาดกว้างขวางครับ เป็นรถสไตล์ เอส ยู วี อเนกประสงค์นะ นี่แล้วก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับแบบ ซี วี ที นะครับ แล้วก็จะมีตัวที่เป็น Drive Mode แล้วก็มีเลือก traction ได้ด้วยนะครับ มีตัว Auto Hold แล้วก็ตัวเบรกมือไฟฟ้าให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่อเนกประสงค์มากจริงๆนะครับ แล้วก็ให้พื้นที่ในการโดยสารนะครับ ค่อนข้างใหญ่เลย นี่มือจับเป็นสีดำนะนี่ให้มาแบบเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ ข้างหลังมีแอร์ให้เรียบร้อยครับ แล้วก็ตัวเบาะก็พับได้เช่นเดียวกันแบบนี้นะครับอ่าข้างหลังกว้างขวางนะครับ นี่โหต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่อเนกอเนกประสงค์มากจริงๆนะครับ แล้วก็คำว่าแบรนด์ตัวฮุนไดก็เชื่อใจได้อยู่แล้วนะครับ แน่นอนเลยนะเขาใช้ทั้งประเทศนะที่ประเทศเกาหลีนะเนี่ยต้องบอกเลยแล้วโปรโมชั่นนี่บอกเลยเนี่ยจัดให้เต็มที่นะครับ ดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ นาน สี่สิบแปด เดือน แล้วก็แถมประกันภัยชั้นหนึ่งไปอีก หนึ่ง ปีครับ แล้วก็เช็คระยะฟรีไปอีก สาม ปี หรือ หกหมื่น กิโลเมตรนะ โอ้โห ก็ถือว่าเยอะมากนะอ่ะใครสนใจนะอันนี้เลย สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนี่ Creta Alpha นะ ราคานะมาดูราคานี้ดีกว่านะครับ นี่คือตัว Creta Alpha ในสีที่เป็น Silver Matte นะฮะ ก็คือตัวสีเงินด้านนั่นเองครับ ราคาอยู่ที่ เก ก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆครับนี่ให้อัตราประหยัดระดับ สิบหกจุดเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับเป็นแบบ combine นะแต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าเฮ้ยคุณไม่ชอบสีเงินคุณจะเอาเป็น black matte ก็ได้นะนี่เป็นสีดำด้านแบบนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับนี่ก็โปรโมชั่นเดียวกันนะแล้วก็สีดำเนี่ยสีดำด้านสวยมากบอกเลยสวยมากสัมผัสดีด้วยนะครับอ่าอันนี้เป็นรุ่นแรกนะรุ่นต่อมาคือนี่เลย Stargrazer นะครับเป็น Star Stargrazer เอ็กซ์ ซิก นะฮะก็คือเป็นหกที่นั่งนะครับเป็นรถที่ใช้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรเช่นเดียวกันเป็นแบบหกที่นั่งซึ่งรุ่นนี้มันจะมี เอ็กซ์ ซิก กับ เอ็กซ์ เซเว่น นะถ้า เอ็กซ์ เซเว่น เนี่ยนั่งได้เจ็ดคนตัวเบาะตรงกลางครับมันจะไม่เหมือนกันนะครับสิ่งที่มันต่างก็คือตัวเบาะตรงนี้ครับ ปกติแล้วอ่ะถ้าเป็น เอ็กซ์ เซเว่น อ่ะเบาะมันจะไม่ใช่ captain seat แบบนี้แต่ถ้าเป็น เอ็กซ์ ซิก มันจะเป็น captain seat แบบนี้ซึ่งมันจะนั่งได้สบายขึ้นนะครับก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้เป็นครอบครัวใหญ่มากถึงขนาดต้องนั่งเจ็ดคนบ่อยๆอ่ะ คันนี้เป็นตอบโจทย์มากกว่านะเพราะว่าแถวที่สองมันจะนั่งสบายกว่านะครับแล้วก็แถวที่สามก็นั่งได้จริงด้วยนะฮะนี่แบบนี้เลยมันก็กว้างขวางดีนะครับเราก็ยังเก็บสัมภาระได้ด้วยนะครับแล้วก็มีแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นการดูดลมนะฮะจากด้านหน้าเนี่ยเป็นการดูดลมนะครับจากช่องนี้นะฮะเข้าไปแล้วก็มันจะวิ่งผ่านตรงนี้มานะครับจะมีตัว blower นะครับที่จะมาส่งลมผ่านไปตรงนี้ด้วยแต่ว่าเย็นทั่วถึงแน่นอนนะครับดูด้านหน้าดูนี่เป็นยังไงบ้างหรูหราขนาดไหนนี่เลยนะโอ้โห เครื่องเสียง Bose เช่นเดียวกันนะฮะต้องบอกเลยว่าเครื่องเสียง Bose เช่นเดียวกันนะครับก็ใส่มาเต็มที่จุใจเช่นเดียวกันนะฮะแล้วก็จะมีตัวเบรกมือไฟฟ้ามีออโต้โฮให้เกียร์เป็นแบบ ซี วี ที นะครับแอร์เป็นแบบออโต้นะแล้วก็ถึงแม้มันจะไม่ได้แบ่งตัวที่เป็นซ้ายขวานะก็ถือว่าคุ้มค่าครับหน้าจอเนี่ยผมว่าน่าจะประมาณสักแปดนิ้วนะผมถือว่าก็ก็เต็มตาใช้ได้เหมือนกันนะครับก็เบาะเป็นเบาะหนังนะครับมีลายตรงนี้เล็กน้อยนะครับถือว่าดูดีเลยนะฮะนี่คือตัว เอ็กซ์ ซิก นะครับแต่ว่าถ้า เอ็กซ์ เซเว่น นะไปดูเบาะ เอ็กซ์ เซเว่น ไหมดูเบาะ เอ็กซ์ เซเว่น นะ อ่าไปดูแถวสองเขานี่นี่คือความต่างครับที่เหลือเหมือนกันหมดนะเครื่องยนต์อะไรพวกนี้นี่คือเบาะแถวสองครับของ เอ็กซ์ เซเว่น ก็คือมันนั่งได้เจ็ดคนครับสอง สาม สองนะก็เลือกเอานะครับนี่มันอาจจะนั่งไม่ดู สบายเท่าตัวนู้นนะแต่มันก็ไปได้เยอะกว่านะครับคันนี้นี่ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะ อ่าแล้วส่วน เอ็กซ์ ซิก เท่าไหร่นะผมไปดูราคาหน่อยนะ นี่ถ้าเป็น เอ็กซ์ ซิก นะครับ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะต่างกัน สองหมื่น นะครับก็ลองเลือกเอาว่าคุณชอบแบบไหนนะครับอ่ะไม่พอไม่พอนะครับขยับมาต่อนะครับ คันนี้นะครับนี่คือ Hyundai Staria สิบ เอส เครื่องยนต์ Euro ไฟว์ ครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตร Diesel นะ ที่ปรับเปลี่ยนนะครับ ตัวเครื่องยนต์ให้เป็น Euro ไฟว์ ตามมาตรฐานในประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะฮะ ใช้งานได้แบบสะอาดสะอาดเลยนะนี่โปรโมชั่นเปิดมาก่อนเลยนะครับ ศูนย์จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับ นาน สี่สิบแปด เดือนนะฮะ โอ้โห ถือว่า โปรนี่รอบนี้ที่งาน Big Motor Sale เขาจัดมาไม่ใช่เล่นเลย คันนี้เนี่ยประมาณเกือบเกือบประมาณ สอง ล้านนะ แต่ว่า หรูอ่ะใหญ่ด้วย ผมชอบที่สุดเลยคือด้านหลัง ที่พามาดูด้านหลังก่อนเนี่ย เพราะว่ามันใหญ่มากครับ มันมันเป็นประตูที่ เฮ้ย มันดูอลังการอ่ะ แล้วก็ แหมถ้าเปิดดูสิ มันไม่ใช่ประตูไฟฟ้าก็จริงนะครับ แต่มันแบบ เฮ้ย มันใหญ่อะครับ แล้วก็แถวสุดท้ายอ่ะ ถ้าคุณไม่ใช้อ่ะ คุณก็พับเก็บได้อย่างเงี้ย มันพับเรียบนอนได้หมดเลยนะ เนี่ย มันพับเรียบนอนได้นะจริงๆแล้วอ่ะ แล้วก็ตัวนี้มันก็สามารถถอยหลังมาสุดได้ แล้วก็พับเก็บได้อะไรเงี้ย ก็ว่าไปนะ เนี่ยก็ถือว่า กว้างขวางนะครับ นี้เลยนะ แล้วก็ปิดประตูนะครับ ผมมาชอบประตู ประตูมันใหญ่ เนี่ยเห็นไหมแล้วก็ไฟตัวเนี้ยสวยมากนะครับ ประตูก็เป็นประตูไฟฟ้าสองข้างเลยนะ นี่ สมมติโยกออกปึ๊บ นี่เห็นไหม อัตโนมัติแบบนี้เลยนะฮะอ่ะพอดีแถวสองเขาพับไว้อยู่นะ จริงๆอ่ะแถวที่สามมันพับไปได้เลย ก็คือแบบแทบจะ จริงๆแถวสุดท้ายเขาแทบไม่ได้มาใช้กันอยู่แล้ว เพราะว่า รถแบบนี้ครับ จริงๆเขาจดไปเป็น สิบเอ็ด ที่นั่งเพื่อจะเอาป้ายฟ้าครับ เพื่อให้ภาษีรายปีมันถูกลงเท่านั้นเอง แต่ว่าเวลาใช้จริงเขาใช้สองแถวเนี้ย หรือถ้าแบบเจ๋งๆสุดๆเลยก็อาจจะถอดแถวนี้ทิ้งไปเลยนะครับ แล้วก็นั่งเฉพาะแถวสองที่เป็น captain seat เอาอย่างเดียวก็ได้ แต่ว่าโอ้โหมันมาแล้วมันก็เอาให้คุ้มเนาะ ปิดประตูนะ ผมปิดจากนี้ก็ได้ นี่นะ อ่า เป็นแบบไฟฟ้าอย่างนี้เลยนะฮะ แล้วเปิดประตูนี้ขึ้นมา เพราะว่าภายในจริงๆเราก็เคยดูไปหมดแล้วแหละ เราคงไม่ต้องลองแล้วนะครับ อันนี้เขามีบังให้ด้วยนะครับ เพื่อแสงแดดมันเข้ามาเยอะมันจะมองไม่เห็นนะ อ่า แบบนี้นะ ตัวที่วางของเต็มไปหมดเลยนะครับ เยอะแยะไปหมดเลย ก็เป็น รุ่นเดิมแหละ เพียงแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันปรับเปลี่ยนให้ตัวที่เป็นเครื่องยนต์ครับ ให้มันเป็นเครื่องยนต์ Euro ไฟว์ เท่านั้นเองนะครับ สนใจก็ลองแวะมาดูนะ รับโบได้ครับ ส่วนรุ่นอื่นนะก็ยังมีอยู่นะครับ นี่ก็คือตัวรถไฟฟ้านะครับ Ioniq ไฟว์ ครับ เป็น รถไฟฟ้านะครับ ที่ใช้แบตเตอรี่แบบ แปดร้อย โวลต์นะ เราบอกเลยว่าเมืองไทยเนี่ย มีเฉพาะหรูๆเท่านั้นนะครับ ที่ใส่แบตเตอรี่หนึ่ง แปดร้อย โวลต์เข้ามานะฮะ ตัวนี้ราคา สองล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ เป็นการนำเข้าจากเกาหลีทั้งคันนะครับ เป็นแบบ ซี บี ยู เนาะ แล้วก็ดอกเบี้ยพิเศษนี่เขาให้โปรแบบสุดๆไปเลยนะครับ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สี่สิบแปด เดือนนะครับ แถมตัวประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับ พร้อมพรบนาน หนึ่ง ปีนะครับ Home Charger ไปอีกนะฮะ รับตัว Home Charger เนี่ยรับประกันอีก สาม ปีนะ ค่าแรงเช็คระยะ สิบ ปี หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร แล้วก็ชาร์จไฟฟรีนะ อีก ห้าพัน บาทด้วย โอ้โห จะแถมอะไรกันเยอะแยะขนาดนี้นะนี่สวยงามมากแล้วก็ขับดีจริงๆด้วยนะครับคันต่อมานี่โอ้โหต้องบอกเลยเป็นทรงแบบสปอร์ตคูเป้เลยนะฮะนี่คือ Ioniq หก นะฮะเป็นรถไฟฟ้าอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าใช้มากๆนะครับนี่เอามาดูโปรกันก่อนเลยว่าให้อะไรบ้างนี่ดอกเบี้ยนะฮะโอ้โหรถใหม่คันนี้ได้ดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ไม่ธรรมดาเลยนะครับให้นาน สี่สิบแปด เดือนด้วยนะครับแล้วก็โปรโมชั่นเดียวกับตัว Ioniq ไฟว์ เลยนะครับก็คือตัวที่เป็นประกันภัยชั้นหนึ่งพร้อมพรบฟรีนะครับฟรี home charger ที่รับประกันนาน สาม ปีนะฮะค่าแรงเช็คระยะอีก สิบ ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลแล้วก็เครดิตชาร์จไฟอีก ห้าพัน บาทนะครับนี่คือรถไฟฟ้าอีกหนึ่งรุ่นนะฮะที่น่าสนใจมากๆน่าใช้มากๆครับของตัว Hyundai นะฮะแล้วก็รุ่นอื่นๆก็ยังมีนะครับนี่อย่างที่บอกไปแล้วนะครับเป็น Hyundai หลังสุดนะครับเป็น Hyundai Stargazer ธรรมดา Stargazer เอ็กซ์ หก นะครับแล้วก็ Stargazer เอ็กซ์ เจ็ด ใครสนใจก็ มารับโปรโมชั่นได้อยากดูรุ่นไหนอยากจะ ชมรุ่นไหนอยากจะจองรุ่นไหนอยากจะถอยรุ่นไหนลุยได้เลยครับที่งาน Big Motor Sale ครับที่อาคาร Bitec บางนาครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่หนึ่งกันยายนนี้เท่านั้นครับแวะมาครับที่บูธของ Hyundai ครับโปรโมชั่นเยียบแน่นอนเลยครับ